สวัสดีค่ะพบกับช่องOngIng Jinglebell เวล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 วันนี้พี่อังตังนะคะ มาดูสวนสัตว์ค่ะ มาปั่นจักรยานที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชล เย้ อยากแซง
มาแล้ว
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปดูสัตว์กันนะคะ
ไปสู้ๆค่ะเด็กๆ โอ้
ไม่เป็นไรเนี่ยฝึกตรงเนี้ยเดี๋ยวกลับไปคล่องเลยแค่วนรอบมันได้
สนุกมากเลยทุกคน ไป ทางนี้หรือว่าทางนู้นนะ เก่ง
ทางขวาค่ะ เดี๋ยวจุดแรกนะคะจะเป็นควายไทย เมื่อกี้เรานั่งรถรางกันมาแล้ว เราได้ดูแบบแวบๆ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ ปั่นจักรยานมา แล้วก็จอดดู น้องควายใกล้ๆเลยค่ะ น้องควาย
อ๋อ
ข้างในมันไม่มีหญ้าให้กินหรอ
ผิวมันสวยสวย ดูแบบ
Love you
มอ มอ ดูเท้ามันใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่ามือพ่ออีกนะ
ถ้ามอง
กลัวไหมกลัวไหมเด็กๆ
อ่ะมันเป็นวัวแล้วนะ
ตามตัวมันก็จะมีเลือดลูก ก็ไม่แน่ใจว่ามันโดนอะไรนะ น่าจะเป็นพวกแมลงอะไรที่มันดูดเลือดมันออก ได้มีชื่อปุ๊กดุกดิกโดโดดูดี
มันเหมือนกันแทบทุกตัวเลย
สีไม่เหมือน
พ่อคิดว่า ปุ๊กกับปิ๊กน่าจะมาพร้อมๆกันก็เลยตั้งชื่อปุ๊กปิ๊ก
มาดูสิคะ ว่าตัวไหนชื่ออะไร
ตัวสี เทาชื่อปุ๊ก ตัวไหนสีเทา ตัวสีเทาชื่อปุ๊ก
อ่ะเดินมาละหนึ่งตัว
ปิ๊กอยู่ในห้องเดียวกัน
ใช่ใช่
สวัสดีปุ๊กสวัสดีปิ๊ก
ตัวที่มีสีขาวเยอะที่สุดชื่อว่าดูดีตัวไหน
ตัวนี้
ว้า
ว้าว
ตัวที่มีสีขาวรองลงมาชื่อว่าโดโด
นี่ไงโดโด้
และตัวสุดท้ายชื่อว่าดุกดิก
ดุกดิก
ตัวนี้ชื่อผมม้าเนี่ยปุ๊กอันนั้นปิ๊ก อันนี้ชื่อ อะไรนะ
ดูดี
ดูดี ดูดี อันนู้นชื่อโดโด แล้วอันนี้อีกตัวที่สีล้วนก็คือชื่อ ดูดีไม่ใช่ดุกดิก
ดุกดิก
งงไปหมดแล้ว ปุ๊กปิ๊กดุกดิกโดโดโดดูดูดี ไป camel
ตัวนี้เป็นอูฐนะคะ
นอนอยู่ตัวเดียวเลย เนี่ย
นี่สิ อูฐจะกินหัว
วายโอจะกินหัวเขาให้ระวังนะเนี่ยอันตรายมากเลย เออ
มาเล่นสนามเด็กเล่นโซนที่ 1 กันก่อนค่ะ
โอ้
เก่งจังเลย
ต้องค่อยเดี๋ยวฉันค่อยให้ดู
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ ตอง
เดี๋ยว
ดึงตัวเองขึ้นไปได้ไหม ดึงตัวเองขึ้นไปได้ไหม
เจ็บมืออ่ะ เจ็บมากเลย
โอ้โห
ระวังระวังระวัง
<laughs>
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแล้วก็ออกได้ ไปเลย ทำได้ไหมเหยียบแล้วห้อยไปทีละอันทีละอัน เออเก่งเก่งเก่งไปสีแดงต่อ โอ้
มีแม
เป็นการฝึก เป็นการฝึก
งมุม <laughs> แมงมุมมาจากข้างหลัง
มาเล่นอย่างนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปอีกต้องไปขึ้นไปนั่นแหละดูที่จะเหยียบสิว่าจะเหยียบตรงไหนต่อ
โอเค ข้ามได้แล้วอันนู้น
โอ้
มันสูงไงลูก
จะเอา
ไม่เป็นไรนั่งอันเดียวกัน
ไม่ไรนั่งแหละนั่งเถอะนั่งเถอะ
เดี๋ยวพ่อจะโยกให้แล้ว
เร็วไวกิ้งไวกิ้ง
จ้า
จับดีๆนะ ตัวนี้เบาๆกันเบาๆ
กลัว
จริงยังไม่เห็นกลัวเลย
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเฉียงขึ้นสูงมากเลยนะ
<laughs> ตรงนี้จะเป็นกรงนกนะคะ นกแก้ว นกแขก นกกระตั้วงอนเหลือง นกกระตั้ว มอลักคันอยู่ข้างในเนาะ ไปนู่นแล้ว
ยังไม่ไปจะไปเล่นตรงนั้นก่อน
ไม่เดี๋ยวบ้านขนมปังกลับมาตรงนี้เราจะไปตรงนี้ต่ออยู่แล้ว
ตรงนี้เป็นกรงนกยูงค่ะ กับไก่ บ้านขนมปัง
เดี๋ยวรอเขาเสร็จก่อนลูก รอข้างในเขาเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าไป
มาเข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างบนมีรูปเสือยกมือด้วย
เป็นกบเหรอกบกระโดดเข้าไปกลัว
ตรงนี้เป็นบ้านซันตาคลอส
ของเล่นด้วยเหรอ เออ
ทรึง
เนี่ยของเล่นสองฝั่งเลย
อุ้ยข้างในสวยจังเลย ว้าว มีของเล่นของเบบีด้วย
ว้าว เล่นได้ไหม
เล่นก็ได้ค่ะ แต่ว่า ต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ
Wish you a Merry Christmas.
มีบ้าน
We wish you a Merry Christmas.
เล็กๆ นี่น่ารัก
And Happy New Year.
ตรงนี้เป็นโซนของสนามเด็กเล่นโซนที่2นะคะ
ห้องหาสมบัติ จริงๆเราขอกรอบนี้ได้ไหม
ขุดสิลูกขุดขุด
นี่เป็นอะไร หลัง เข้าไปฝั่งนี้ เอาตรงกลางๆดีกว่า ไป ที่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ หูจับอีกฝั่งไม่มี นั่นจุดล้างมือ
ลมเย็นมากเลย ตรงนี้เป็นกรงของไก่นะคะ ไก่ฟ้า ไก่แจ้ นกกระรางหัวงอก ดูสิในนี้มีไก่กุ๊ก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 
ข้างหน้าซ้ายมือเจอสามแยกนะคะ ด้านซ้ายมือ จะเป็นสวนสมุนไพรส่วนทางขวามือจะเป็นสวนสัตว์ที่นี่สู่ มาเลยน้องปิง
เข้ามาในโซนของมินิซูแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นห่านนะคะ
คราวที่แล้วเรามาเขากำลัง ก่อสร้างกรงมันอยู่เลยนะคะกำลังปรับปรุงกรงอยู่เลย
อุ้ยตัวนี้เป็นกระต่าย ไม่ดูกระต่ายก่อนเหรอ น้องกระต่ายตุยตุยน่ารักอ่ะขนฟู เข้ามาสู่ในโซนของสวนสัตว์นะคะ นี่ก็จะมีน้องกวาง
ตรงนี้ก็เมื่อก่อนเขาไม่มี
ตัวเมียหมดเลยตัวผู้
คราวนั้นที่เรามาเขาไม่มีผนังตรงนี้
อ๋อตัวผู้ตัวนี้ เขาสวยมากเลย
ขาวเหมือนช็อกโกแลตเลย
อ่ะ
ขาวเหมือนช็อกโกแลตด้วยตาน่ารัก
หันมามองหน้าเลย บอกว่าหนูเหมือนช็อกโกแลตเหรอ
ตาน่ารักมาก
เมื่อก่อนมันยังไม่ขยายไปถึงตรงนู้นไงลูก มาแล้วเริ่มหาแล้วเริ่มหาแล้ว
ตอนนี้คือนกกระจอกเทศนะคะ
เผือก
นกกระจอกเทศเดินมาแล้วค่ะ พ่อจะเอาอาหารป้อนน้องนกแล้วนะคะ
เอออย่าเอาป้อนด้วยปากด้วยมืออย่างนี้ เย้
เวลามันกินอ่ะ มันอ่ะไม่ได้กินธรรมดานะ มันจะกินแบบ ตา มันจะแบบ มันจะดำใช่ไหมตา มัน
เอาไหม
ตามันดำใช่ไหมจากนั้น พอเราให้อาหาร มันก็จะแบบขาวดำขาวดำขาวดำก็คือ
ฮะ อ๋อ ตอนมันกระพริบป่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะมันตกที่พื้นอ่ะต้องไปที่อื่นก่อนจะได้เกี่ยวไหม
ไม่กินอ่ะ
ยัง
ไหนเอาอีกทีสิ
นี่
เสียวเสียวเสียว
เอออยากเข้าไปนี่ นี่ไปเลยไปเลย อ๋อฮะ
เราขอให้พ่ออย่าเพิ่งให้ ขอให้ พ่อถอยหน่อย
เอาไหม อันนี้มันไม่กินอยู่แล้วมั้งมันไม่กินที่พ่อให้
อ้าว ไปแล้ว
นี่ให้แน่นอนกินแน่นอน
งมว้ายเก่งจังเลยน้องๆมันไม่ใช่
มันไม่ได้กินเหมือนก้านหรือเปล่าแบบ เคี้ยวงับงับเหมือนเรานะมันแบบเคี้ยวคำหนึ่งกลืนเข้าไปเลย
มันกลืนไปเลยใช่ไหม อ๋อ พ่อยังไม่เห็นฟันมันเลยมันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าองค์เขาโล่งอ่ะ เป็นองค์เขาโล่งอ่ะ
อยากบ้านบ้างโอ้ขอโลก
ฮะ รูซาจาวานรูซา
กวางป่าหรือกวางม้า
รู้ไหมเราก็ไม่รู้เนาะเขาถามเราทำไมเนี่ยว่ากวางป่าหรือกวางม้า
เขาให้สแกน QR นั่นไง
จริงๆก็คือเรียกว่ากวางป่าหรือว่ากวางม้านะคะ มันต่างกันยังไงหรอ
กวาง
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ด้วย
เฮ้ยน่ารักจังเลย หมดหรือยัง
เห็นแล้วเหรอ อุ้ยน่ะ
หมดแล้วไอ้ย่าเนี่ยมันไม่เอาหรอก กินไหมไม่กินไม่กิน
มันกินอยู่
ไม่กิน ไม่กินไม่กิน
บาย บาย
หมดแล้ว เออ มันบอกว่า
นั่นมามีนั่นมามี นี่แปลว่ามาอารมณ์ไม่ดีนะ
หิวหรือเปล่า
อารมณ์ไม่ดีว่าแม่มาเมื่อแม่อย่าง
ก็ผักข้างล่างนั่นไงเออ
ลอง ลอง
แล้วก็แบบ รู้ว่า มัน ทำดีมันไม่เจ็บหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ บาย น้องกระต่ายน่ารักมากเลยขนปุยปุย
อู้ น้องมันนุ่มน่า
ก็น่าจะเอางูมาเลี้ยงในบ่อนี้แต่ก่อน
รักตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ถ้าตัวโตอ่ะ
แต่บ้านน้องกระต่ายตรงนี้มัน
ตัวไม่น่ารัก
ฝนมันตกใส่ได้ไงลูกมันก็เลยจะแบบพื้นมันจะเปียกๆหน่อย
เออ มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าทุกคนคิดว่ากระต่ายมันน่ารักตอนเด็กๆใช่ไหมแล้วเขาก็ไปซื้อมาเลี้ยง
หลอกตา
แล้วพอตัวโตมาปุ๊บเขาว่าน่ารักไหม ไม่น่ารักสุดท้ายก็ไปปล่อยทิ้งลูก
ว่าที่เขาคันหัว
แต่ปิงว่าน่ารักทุกตัวแต่ตัวนั้นมันกิน อึตัวเอง
ฮะ
น่ารักมากเลย่อ่ะ
ไม่ใช
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อให้พี่ตองกับน้องอิงอิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่อังตองกับน้องอิงอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เหนื่อย
จบโซนที่เป็นสวนสัตว์กับโซนสนามเด็กเล่นของเด็กนะคะ เดี๋ยวต่อ EP ต่อไปค่ะ
แม่จะไม่ไปเขาวงกตแล้วเหรอ
สวนปาล์ม